พี่ต้นมีแฟนหรือยังคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โบบาชาแนลนะคะ ก็คลิปนี้นะคะน้องๆถามมาว่าพี่โบอยากทำ Q&A พี่ต้นนะคะ ก็เลยจัดให้ค่ะ
พี่ต้นครับ
เย้ พี่ต้นเป็นนักแสดงช่องอะไรคะ
แฮปปี้ชาแนล ครับ
แล้ววันนี้ทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
ตอนนี้มาแสดงเป็นขอทานครับ
มาแสดงเป็นขอทานนะคะ
ขอทานปลอมตัวมาจริงๆแล้วรวย
จริงๆแล้วรวยมาก
รวยมากในเรื่องนะ
จริง จริงเหรอ มานะคะเดี๋ยวเราจะมา
จริงๆ
Q&A กัน พี่ต้นถามอะไรตอบได้
ตอบมา ตอบได้ตอบได้ตอบตอบได้
เธอต้องตอบ อ่ะคำถามแรก
อืม
พี่ต้นชื่ออะไร
ชื่อต้นครับ
หมายถึงชื่อจริงชื่อต้นเลยเหรอ
วีรศักดิ์เหมือนวงครับ
เนวิรศักดิ์เหมือนเวิ
หล่อหล่อที่สุดในซอยครับ
ร์ พ่อแม่ชื่ออะไร
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
หยอกเล่นไม่เอา
เดี๋ยวเขาล้อกันเลยเห็นนะ
อ่ะสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เซนครับ
ยืนนี่ยืนนี่ยืนนี่
เฮ้ยแค่นี้
นี่แหละสูงนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เซนติเมตรน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนัก
หนักห้าสิบแปดแล้วกันครับ
ห้าสิบแปดเดี๋ยวเรามาฟังคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะที่น้องๆถามพี่ต้นมาพี่โบกับพี่ต้นเป็นอะไรกันคะ
เป็นเพื่อนครับเพื่อนอายุเท่ากันครับ
เพื่อนอายุเท่ากัน
ไปวะปีเดียวกัน
พี่ต้นกับพี่โบบ้านอยู่ที่ไหนคะ
อ้าว
เอาพี่ต้นก่อน
ต้นอยู่บางบัวทองครับวัดลาดประดุกครับ
วัดลาดประดุกบะ
ซอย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 
บางบัวทองใช่ไหม
ใช่
โอเคใครไปวางระเบิดบ้านพี่ต้นนี่บอกพี่ต้นก่อนพี่ต้นจะได้หอบของนี้
บ้านต้นอยู่ในทุ่งนาหาตัวต้นยากเอาแล้วโบบ้านอยู่ไหน
บ้านโบอยู่ที่เอาบ้านใช่ไหมบ้านอยู่ที่นนทบุรีเออ
อ่ะ อืมจังหวัดเดียวกันน่ะ
เออจังหวัดเดียวกันเราเป็นคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
เออ เดียวกัน เฮ้เฮ้เฮ้ เออ
เหมือนคนบ้านะจริงๆเราเป็นคนดีค่ะ
อืม ใช่เอาแป้งไหมเอาแป้งไหมแป้งเหรอไม่เอา
แม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ต้นกับพี่โบอายุเท่าไหร่ครับ
อุ้ยต้นเอาโบอ่ะโบบอกเลย
เออโบกับต้นอ่ะอ่ะเป็นอายุที่ตืดๆเพราะเผื่อหวยออกงวดนี้
เอ้ยใช่เหรออายุเท่ากันอายุเท่ากันห่างกันเดือนเดียว
อ่ะ ปีนี้พี่ต้นอยู่กับ Happy Channel มาเป็นปีที่เท่าไหร่แล้ว
เข้าปีที่สองนะ
คลิปไหนในช่อง Happy Channel ที่พี่ต้นชอบที่สุด
อืมจริงๆอ่ะ
ตึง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 
ชอบทุกคลิปแหละแต่ชอบแบบส้มตำสกปรกอ่ะคนดูเยอะนะ
เหรอชอบส้มตำสกปรก
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราเอาลิงก์ไว้ตรงอันไอตรงข้างบนสักสักมุมเนี่ยมุมไหนสักมุมหนึ่งเออ
ส้มตำสกปรกแล้วสกปรกมากอ่ะตัวเล่นสกปรกมากอ่ะ
ปกติพี่ต้นเป็นคนแบบสกปรกปะคะ
โอ้ยเป็นคน
สะอาดมาก
สะอาดครับ อาบน้ำทั่วที่ละครับ
อันอันนี้ละครั้งเหรอ
สองครั้ง
ทั้งนั้นอะพี่ต้นมีแฟนหรือยังคะ
เออแฟน ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้พูดไงดี
อ่ะงั้นเดี๋ยวก่อน
แอบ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 ชอบผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับแอบชอบผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับ
แอบชอบอย่างนี้
แอบแอบชอบ
ใช่พี่โบหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่อมะเหมี่ยวครับ
อ๋อ
สวยมากครับ ชื่อมะเหมี่ยวครับ
อ๋อ
สวยมากครับ
ปีใหม่มีอะไรอยากบอกน้องๆบ้าง
ตัดก่อนแป๊บ
อืม
บอกว่าอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
บอกหน่อยพูดหน่อย
เฮ้ยอะไรก็ได้
เร็วๆดิพูดหน่อยปีใหม่นี้นะครับ ไม่อะไรดีวะปีใหม่นี้นะครับ
อย่าเขินดิอย่าเขินเออแบบเอาส่งสายตาไปที่น้องๆแล้วก็บอกปีใหม่เนี้ยพี่ต้นมอบคำอวยพรอะไรให้กับน้องๆบ้างห้าหกเจ็ด
ขอให้น้องๆอ่ะ อืมอืม
action
ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้น้องๆครับตั้งใจเรียนนะครับ
อ่า
เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ
ครับปีใหม่นี้พี่ต้นมีอะไรอยากจะทำเป็นพิเศษไหม
ปีใหม่นี้นะครับ
ครับ
ยังไม่ทำครับเดี๋ยวหลังปีใหม่จะทำให้พิเศษสุดๆเลยครับ
อ่าไว้เดี๋ยวทุกคนรอชมกันนะจ๊ะ
ครับ
ทุกคนอยากให้พี่ต้นเต้นให้ดูท่าเต้นประจำพี่ต้นนะคะเชิญเต้นท่าประจำเลย
โอ้ เอาจริงเหรอ
ตึม ตึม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 อ่ะตึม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 ปกติพี่ต้นเมาปะคะ
ไม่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  ไม่ดื่มครับทำตามน้องๆน้องขอมา
เออ โอเคค่ะก็อันนี้ก็เป็น Q and A เล็กๆน้อยๆนะคะของพี่ต้นนั่นเองใครมีคำถามอะไรก็หย่อนไว้อีกนะเดี๋ยวถ้าเราว่างแล้วเราก็จะมาตอบคำถามกันอีกนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบา
ผม บ๊ายบา
ยสวัสดีค่ะ
ย สวัสดีครับ